เออเฮ้ยก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันมานานพันปีทีเดียวเชียว พอดีว่าผมไปกู้โลกมานะ ไม่งั้นเนี่ยโลกคงได้แตกสลายไปแล้ว ทุย โม้อะไรวะเนี่ย ก็ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยสี่สัปดาห์ประมาณหนึ่งเดือนแล้วแหละ โอเค อันนี้ก็เป็นเกม baby เหมือนกันนะ แต่เป็น baby ของเวอร์ชั่นผู้หญิงนะ ผมก็เลยลองซื้อมาเล่นดู มาขอเล่นเลยดีกว่า มาไหมบัดดีแล้วจบ แป๊บหนึ่งนะ นั่งก่อนนะ รับโทรศัพท์ก่อน
Hey you! I'll be out for a few hours, so make sure you keep an eye on Babylirious, and I should be home around seven.
เฮ้ย เธอ ฉันเพิ่งออกมาจาก บ้านน่ะ ดูจับตาดูเบบี้ ไปนะ
Love you. Bye.
ฉันจะกลับมาบ้านประมาณเอ่อผมไม่แน่ใจว่าเจ็ดโมงเช้าหรือเจ็ดโมงเย็น น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มแหละเนาะ โอเคบัดดี เบบี้เอ๋ย แม่เราเดี๋ยวไปธุระข้างนอกอยู่เพราะงั้นอยู่กับพี่นะ จะดูแลหนูเป็นอย่างดีเลย เข้าใจเปล่าหึหึหึ ว้า ขอโทษ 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 โอ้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 ไม่ร้อง ไม่ร้อง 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 หยอกเล่นแค่นี้เองแม่ อ่า นั่ง นอน นอนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปหาหน้ากาก ทำไมต้องหาหน้ากากวะ หน้ากากอยู่ไหนวะเนี่ย มีนมให้อยู่แต่ต้องหาหน้ากาก ใส่ทำไมอ่ะ หนูชอบหน้ากากเหรอ หน้ากากอยู่ไหน ไม่เห็น น่าจะอยู่ด้านบนเนาะ โอเค ปั๊บ ประตูนี้เปิดได้แฮะ นี่ไงหน้ากาก โอ้โห หน้ากากเหมือนจะสั่นมาก แต่ว่า เป็นเวอร์ชันหน้ากากเจสันแบบเล็กๆ น่ารักน่ารัก เออใส่เข้าไป เอาเอาละ เด็กๆหิวนม มันก็คล้ายๆเวอร์ชัน Baby Yellow อยู่นะ เพิ่มเติมแค่มันมีหน้ากากให้ใส่หรือเปล่า อันนี้ต้องลองดูนะว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เอาเปล่า ให้หนู เอาเปล่า ถ้าเอาบอกว่า เอาค่ะ ไม่พูดใช่ไหมไม่เอา หยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น เอา เดี๋ยวนม ผมโยนไปไหน ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ผม <laughs> หานมไม่เห็น เอ้า ผมจำได้ว่าผมโยนมาตรงนี้นะ มันนี่เนี่ยมาหลังห้องเนี่ย มีแต่โทรศัพท์ อยู่ในนี้เหรอ ขณะนี้ก็เวลาผ่านไป ห้าชั่วโมง ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นนม ไม่รู้ว่านมตอนนี้มันปลิวไปไหนซะแล้ว ผู้ชมครับ ผมว่าผมคงต้องได้ เอ่อ เริ่มเกมใหม่ <laughs> ว่าหานมไม่เห็นนะ ไม่เลย โอเคเจ๊รู้
Hey you!
เรื่อง
I'll be out for a few hours. Love you. Bye.
ไป love you ไป ที่รักเรานี่หว่า แต่ว่าเราเป็นพ่อสินะ ว่าไงหนู มา เรามาเล่นอะไรกันหึเมื่อกี้ไม่เห็นนม ตอนนี้ โอเค ทำไมเอาหน้ากาก ปั๊บ โอเค ตอนนี้ผมอยากได้เมาส์ใหม่มากเลย เมาส์ที่แบบว่า ไม่มีเสียงอะ คือตอนนี้ผมคลิกแบบ เสียงดังมากเลย ติ๊ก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  ผมว่าจะไปหาสั่งซื้ออยู่ ตอนนี้ใส่หน้ากากให้แล้ว น้องก็ต้องกินนม อือหือ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ แม่สเต็ปเติม กินแล้วก็ตดเหม็นเลย ต้องได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ใหม่ อ่ะฮะ วางไป นี่ไง สเต็ปเติมเพิ่มเติมคือ อยู่บนเพดานและไอตัวอะไรมาเนี่ย ฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้มาทำไมอ่ะ เฮ้ย กระพริบตาอยู่ด้วย ตุ๊กตานี้มันมีแบตด้วยเหรอ เหมือนตุ๊กตาธรรมดาแต่เหมือนไม่ใช่ มันต้องมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง นี่ไง ทิ้งไปเลย โอเค ต้องได้เก็บเบบี้มา ขี้หมึนนะเราเนี่ยฮะ เองเป็นลูกใครอ่ะ เองเป็นลูกพ่อ เองทำไมลอยได้โคตรเก่งเลยลูกพ่อ เอาละ เปลี่ยนผ้าอ้อมไปแล้วก็ไปนอนนะ เด็กดี คอหักแล้วมั้งเนี่ย มีพลังพิเศษแบบนี้ หนูต้องได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่มาก เอ่อ เฮ้ย นั่งก่อนนี่นะ พ่อดูคอมก่อน เฮ้ยหนู หนูเคยเล่นเกมนี้เปล่า มันเหมือนเองมากเลยตอนนี้ เอาล่ะ ห้องนี้เป็นห้อง gaming อ่ะ โคตร cool เอาล่ะ เลิกหมูได้แล้ว เข้าไปนอนไป สีชมพูสดใส อย่างกับเป็นห้องผู้หญิงไง ก็เป็นห้องห้องเด็กผู้หญิงแหละ เอาละนะ เอาใส่ไว้ในเตียงแล้วก็ put teddy teddy นี่เหรอ โอเค เด็กๆผู้หญิงก็ต้องมีตุ๊กตาก่อนอ่ะฮะ ปิดไฟแล้วก็นอนฝันดีนะที่รัก จุ๊บจุ๊บ ทำไมต้องใส่หน้ากากนอน ไม่แบบอึดอัดหน่อยเหรอ หายใจออกหรือวะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ก็เล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ เฮ้ย พ่อเราเป็นแบบนักเกมเมอร์ว่ะ เออ ดูแลลูกแล้วก็มาเล่นเกม มาเล่นเวอร์ชัน Yellow ด้วย เฮ้ย ลูกพ่อเป็นอะไร ร้องทำไมน่ะ พ่อมาแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย อันนี้มายังไงอ่ะ เองเอาลูกฉันไปไว้ไหนฮะ ฮะ เอาไว้ไหนฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้ บอกมาเดี๋ยวนี้ ต้องหา baby baby อยู่ไหนอะ ไปไหนแล้ว อยู่ไส อ้าว เองมาอยู่นี่ได้อย่างไรน่ะ อยากดูทีวีเหรอ ได้ได้ ดูอะไรอะ ต้องมันเป็นสีส้มสีส้มอะไร ไป ไม่ร้องไม่ร้องโอเอโอเอไปเข้าไปนอนเหมือนเดิมนะ อย่าดื้ออย่าซนอย่าออกมาแบบนี้สิใครแกล้งหนูนะบอกพี่บอกพ่อได้ดิไม่ใช่พี่ดิเป็นพ่อ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ใช่ปะ ได้เดี๋ยวพ่อมัน เอาไปอัดด้านล่างเอง มาเลยไอ้นี่ฮะ บังอาจเหรอฮะ หืมหืม นี่แน่โยนทิ้งเข้าไป กลับไปเล่นเกมอีกครั้งครับอืมข้ามเวลารอแม่มา แหมคิดถึงเยโร่เลย สองชั่วโมงต่อมา ปกติของเยโร่ต้องเป็นวันที่สองอันนี้เป็นสองชั่วโมงต่อมา ไม่น่าได้ได้ถึงวันนะ เพราะว่าแม่เราจะมาเร็วอยู่นี่ที่รักเรา โอเค เก็ตนมบ่ไปเอานม เดี๋ยวขอไปดูเด็กก่อน เด็กไม่อยู่อ่ะเด็กไปไหนอ่ะ ฮัลโหล ด้านล่างเหรอ อันนี้เป็นล็อก ฮัลโหล อ้าวว่าไงหนู มานั่งอะไรตรงนี้ล่ะไอ้ที่ใครนะฮะ นี่มันไม่ใช่ที่สำหรับเองอะฮะเอาไปเตย อยู่ไกลๆห่าง เดินไปดิ โอเค นมนมนม <gasps> ล็อกอะเฮ้ยเอาเอง เองต้องการอะไรฮะ บอกมาบอกมาเดี๋ยวนี้นี่ นี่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  เผายังไงวะมันมีปุ่มเปิดเผาไหม เอาเอายัดได้ปะ ตัวใหญ่เกินโอเคต้องออกยังไงเนี่ย ล็อกครับ อ้าวโอเคเปิดได้แล้ว เองนอนไปเลย ไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย หนูน้อย หนูน้อยย้ายมาจากโซฟามานั่งเก้าอี้ได้ไงอ่ะเก่งมากเลยลูกอ่ะเรากัน เอาล่ะเบบี้จะเปลี่ยนผ้าอ้อมอือหือ เหมือนเดิมตอนนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกป่ะเนี่ยฮะ ฮัลโหล ผ้าอ้อม เอาเฮ้ย ผมว่าไอ้นี่ต้องมีปัญหาเคลียร์กับผมแล้วมา ไปไหนแล้วฮะ ฮัลโหล ต้องไปหาผ้าอ้อมอยู่ไหนวะ นี่ไง เฮ้ย ใต้เตียงเฉย เมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย ตกใจไปหนึ่งสเต็ปแล้วเสียงเอฟเฟกต์ทำไมมันเริ่มหลงเริ่มเหลนแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมฟังเข้าใจไหมมันเริ่มหลอนแล้วแหละ <laughs> ก็แหละ เราต้องไปหา baby baby ฮัลโหล เออเปลี่ยนแล้วก็กลับไปนอนนะ ขอโทษ คอหักอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรเฮ้ย ผมว่าไอเนี่ยต้องมีปัญหากับผมแหละ เฮ้ย เองมาคุยกันได้ปะ ต้องการอะไรฮะ บาย เอาล่ะหนู หนูตัวมา หนูต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้ได้นะ แล้วก็ไปจัดการไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ ไอ้ที่มันแกล้งหนูอะหนูจำไว้นะ ใครเป็นศัตรูตอนเด็ก เอาล่ะปิดไฟ อ้าวลืมต้องหาเท็ดดี้ นี่ไง อ่ะฮะ นอนนะ หลับตาด้วยจุ๊บจุ๊บฝันดี อะไร turn light อ่ะ ปิดแล้วปิดแล้ว โอเค ไม่เล่นเกมแล้วเหรอ ไปดูทีวีที่โซฟาครับผม ไปเลย เย็บ เราจะมาดูหนังกันอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่ม เองไม่ตกใจเหรอว่าไอ้ตุ๊กตาตกมาจากเพดานได้ไง ไม่ไม่มองไปด้านบนกันเหรอ เอาละเช็ค baby ครับผม เอ้า ที่รักร้องทำไมอ่ะ ไม่ร้องดิไม่มีนมไม่มีโน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง แต่ร้องอยู่ดี อยากได้เท็ดดี้เหรอ เท็ดดี้ของหนูไปไหน มึงเอาไปไหนฮะ บอกกูมา มึงเอาไปไหน เอ๊ะ เอ็งอยากมาแทนที่เท็ดดี้งั้นเหรอ ไม่ได้ เท็ดดี้ก็เป็น เนี่ยโยนทิ้งไปก่อน มีโทรศัพท์มา
Hey, hope things are going well at home.
เฮ้ฉันกำลังจะ กลับไปบ้านเอ่อ
I am stuck in traffic and running late.
ฉันกำลังจะกลับไปที่บ้านอ่ะ แล้วนี่เอา
Fire alert?
ชิบหายแล้ว ไฟไหม้ อุ้ย เท็ดดี้ เท็ดดี้ทำไมเป็นแบบนี้ เอ็งทำอะไรกับเท็ดดี้ไปอะฮะ เอ็งอิจฉาเท็ดดี้ใช่ไหมที่ได้นอนกับลูกฉัน บ้า อืม บ้าจริง เท็ดดี้กูไม่เกียมเลย หนึ่งร้อยจะว่ายังไงวะเนี่ย เออ คงไม่โกรธเรานะ ไม่เงย มาแล้วไอ้หนูโอ้ โอเค พวกเรามี baby ของแกนะ มาไอ้ ไอ้พวกนี้ มึงต้องมีปัญหากับกูซะแล้ว พวกมึงเอาลูกกูไปไว้ไหน ต้องหาครับผม หาอาวุธเหรอ อาวุธอะไรวะ ต้องหาอาวุธอะ แต่มันไม่มีเครื่องยันเหมือนภาคเยลโล่อะ อาวุธอะไรวะ เฮ้ยเด็กทำไมมันร้องใกล้ๆเราแต่ว่าเราไม่เห็นนะเบบี้เราไปอยู่ไหนไม่รู้แล้วเสียงเอฟเฟกต์เสียง sound แบบโคตร โคตรเหิมเลยจังหวะนี้ เอาล่ะท่านผู้ชมผม หาอาวุธอะไรวะต้องได้เปิดตู้หาเหรอ ไม่มี อยู่ไหนนี่ โอ้นี่ไงมา เบตตูนเหรอไอ้นี่มันชื่อว่าเบตตูนเหรอเบตคูนดิ นี่แน่ตีไปหนึ่งทีเอาโหมีทั้งหมดเก้าตัว นี่ นี่ แกเอาลูกฉันไปไว้ไหนฮะ เอากลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้ นี่นี่ นี่แน่อีกสี่ตัวมาเลย นี่นี่ นี่ครบเปี้ยงเรียบร้อย <gasps> What the hell is that? Wow, what the Stop Stop อย่า อย่า เองทำอะไร เองจะให้ลูกฉันเป็นปีศาจไม่ได้ อุ้ย กลับมาปกติแล้ว ทุกอย่างเป็น ปกติ เอาละ Play game with baby เล่นเกมอะไรอะ เกมนี้เหรอ ไม่ใช่ หรือว่าห้อง gaming เหรอวะ แล้วสภาพห้องทำไมมันเป็นงี้วะเนี่ย เละตุ้มเป๊ะ นี่เหรอ โอ้ใช่เลยหนูใส่หูฟังได้ด้วย มา เรามาเล่นเกมกัน เล่นเกมอะไร Baby เอ่อภาค Yellow ใช่ปะได้อะไร เฮ้ย อย่านะ อย่านะ เสียงใคร เสียงใครเดินมาครับ
What the hell is this mess?
อ้าว นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยเอาที่รักเราก็มาเราดีกว่า <laughs> สภาพห้องเป็นไงล่ะเจ๊น่าดูใช่ไหม เละตุ้มเป๊ะ อ่า จบแล้วเหรอ เฮ้ย เออใช่ครับ จบแล้ว
Hey you. I'll be out for a few hours, so make sure you keep an eye on Babylirious.
ก็เป็น คำเดิมนี่หว่าตอนเริ่ม โอเคครับผมก็เกมนี้ก็มีเท่านี้ แต่ภาค Yellow คือมันสามารถเปิดประตูนี้ไปได้ ผมไม่รู้ว่าภาคนี้จะมีอัปเดตอะไรเมื่อไหร่อีกหรือเปล่านะ ต้องรอดูแล้วกัน ก็คร่าวๆเป็นสำหรับเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้นะฮะ ใช่ไหมหนู ผมพูดไปอย่างนะคือช่วงนี้ผมอาจจะได้ลงคลิปอยู่แหละ แต่ช่วงเดือน เดือนเมษายนเนี่ยผมต้องได้ไปฝึกงานนะฮะผมอาจจะไม่มีเวลาลงคลิปทำคลิปนะ ช่วงนั้นก็ <laughs> ทำใจนิดนึง โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะฮะเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย นี่ไหน